เจริญพรครับ แรงบันดาลใจเรื่องเล่าดีๆที่จะทำให้ผู้ฟังเกิดกำลังใจในการทำความดีบายหลวงพี่เม่นชีวิตของเราลิขิตเองได้ พื้นฐานความเชื่อของคนโดยทั่วไปที่ไม่ได้ศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนา มักจะคิดว่าชะตาชีวิตของคนเรานั้นขึ้นอยู่กับพรหมลิขิต หรือฟ้าบันดาลบ้างคนอื่นบันดาลบ้างพระเจ้าเป็นผู้กำหนดจึงพยายามอ้อนวอนร้องขอในสิ่งเหล่านั้นช่วยดลบันดาลให้ชีวิตตนเองดีขึ้น แต่พวกเขาเหล่านั้นหารู้ไหมว่าแท้ที่จริงแล้วไม่มีใครกำหนดชะตาชีวิตของเราได้นอกจากตัวเขาจะเป็นผู้กำหนดเองโดยอาศัยกรรมหรือการกระทำใครทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีใครทำกรรมชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว ไม่มีใครสามารถอ้อนวอนหรือบังคับใครให้เป็นอย่างไรได้ ดังเรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในภูมิกสูตรซึ่งมีใจความว่า ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ณป่าวาริกะอัมพวันเมืองนาลันทา หัวหน้าหมู่บ้านชื่ออสิพันธ์ได้ไปเฝ้าและทูลถามปัญหาพระบรมศาสดา ถึงคนที่ตายไปแล้วว่า พระองค์สามารถทำให้คนเหล่านั้นไปเกิดในสวรรค์ได้ทั้งหมดได้หรือไม่ พระพุทธองค์จึงทรงย้อนถามกลับไปว่า อสิพันธ์เราจะขอถามท่าน คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อโลภมากพยาบาท และมีความเห็นผิด มหาชนได้ประชุมกันแล้วว่าพากันสวดอ้อนวอนเขาว่าขอให้คนคนนี้เมื่อตายแล้วจงไปเกิดในสวรรค์เถิด คนที่มีกุศลกรรมแบบนี้เมื่อตายแล้วจะเกิดในสวรรค์ได้หรือไม่ ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า อสิพันธ์เปรียบเหมือนคนโยนหินก้อนใหญ่ลงในแม่น้ำลึกแล้วมหาชนพากันสวดอ้อนวอนขอให้ก้อนหินลอยขึ้นมา ก้อนหินจะลอยขึ้นมาตามเสียงอ้อนวอนหรือไม่ ไม่ลอยขึ้นมาพระพุทธเจ้าข้า อสิพันธ์ฉันนั้นก็เหมือนกัน ผู้ใดรักษากุศลกรรมบท10เมื่อตายไปย่อมตกนรก แม้เสียงอ้อนวอนของมหาชนก็ไม่อาจจะช่วยอะไรใครได้ ส่วนบางคนในโลกนี้รักษากุศลกรรมบท10มีการไม่ฆ่าสัตว์เป็นต้นเมื่อตายไปย่อมไปเกิดในสวรรค์ แม้มหาชนจะพากันสวดอ้อนวอนให้ผู้ตายไปเกิดในนรกเขาก็ต้องไปเกิดในสวรรค์ตามกุศลกรรมของเขา เปรียบเหมือนคนเทน้ำมันลงในแม่น้ำ แม้มหาชนจะสวดอ้อนวอนให้น้ำมันจมลง น้ำมันย่อมลอยขึ้นไม่จมลงในใต้น้ำ พระสูตรนี้แสดงให้เห็นว่า วัวใครก็เข้าคอกใครหมายถึงใครทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดีไม่มีใครหลีกเลี่ยงหนีได้จะสรรเสริญหรือสาปแช่งใครดีหรือชั่วเป็นไม่ได้เลย ฉะนั้นแล้วจากการฟังเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่า คนที่เป็นตัวคนออกแบบชีวิตของเราเองนั้นก็คือเราเอง ไม่ใช่ใครอื่นเลย ฉะนั้นแล้วเราทุกคนมีโอกาสในการทำความดี มีการที่จะใช้ชีวิตของเราให้คุ้มค่า แต่ความคุ้มค่านั้นจะต้องแลกมาด้วยกับความดี ดีต่อตนเอง ดีต่อสังคม โดยที่ไม่มีผลกระทบด้านลบกับใครๆเลย ฉะนั้นแล้วเมื่อเรามีสิทธิ์ในการออกแบบชีวิต เราเองจะต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่า สมกับการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้มาทำความดี หาความดีใส่ตัว ก็ฝากเรื่องนี้ให้กับทุกๆคนที่มาฟังเรื่องนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป วันนี้เจริญพร